มาแล้วครับ เอ่อ slow นะครับ slow ใหญ่ฮะ จังๆนะครับสองคันเรียบร้อย นะครับ มาดูเจ้า slow จะเอาขึ้นหรือเปล่าครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ โอ้นครับรถ มาอีกแล้วหนึ่งคันสองคันเป็นสี่คันครับ อ่ะ เจ้า slow ใหญ่ เอาขึ้นไหมขึ้นขึ้นไหมขึ้น ไปแล้วครับไม่เดินดันนะครับไม่เดินดันโอ้ยดันคอพับดันพับ เอ้ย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 ไปแล้วหนึ่งคัน โอ้หน้าดินสวยๆเลย หน้าดินสวยมากพี่น้อง ทางยังนุ่มๆอยู่นะตรงนี้ คันที่สองพี่น้องครับคันที่สอง โอ้อยากได้หน้าดินจัง นะครับเขาไม่ได้ยืดให้สุดนะ ดูครับ เอา เอ้ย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  ไปไปเอ้ย เรียบร้อยครับ เอ่อ ก็อยากจะนิดหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำนะครับไมคโครเนี่ยถ้าจะดันนะครับถ้าจะดันรถเอ่อ หกล้อเนี่ยควรที่จะยืดปุงกีให้สุดนะครับพี่น้องครับก็อันนี้ก็ความถนัดใครถนัดมันนะแต่ทางที่ดีก็คือต้องยืดปุงกีให้สุด นะครับ กระบอกมันจะได้สุดพอดีนะแต่ว่าถ้างองออย่างเงี้ยนะครับ มันมัน มีอัตราส่วนที่เสีย นะครับ เยอะกว่ายืดให้สุด นะ แมคโครใช้เป็นเอ่อ โอเบโก้นะตัวนี้ ลอกหน้าดินสวยๆครับพี่น้อง หน้าดินนี่สวยมากเลย ก็ อยากได้เหมือนกันครับอยากได้ไปเอ่อไว้ปลูก นะฮะ ปลูกของปลูกอะไรต่างๆนะ ทำทางใหม่ฮะ เดี๋ยวเรามา รอดูกันว่าทำทางเสร็จแล้วนะครับ จะผ่านมาได้ไหมฮะ คนขับก็อาจจะ มือนิ่มนะครับมือนิ่มมาก นะครับ <laughs> ทำทางก็จะทำทีเดียวให้จบเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเดินมาทำอีกทีหนึ่งนะฮะแต่หน้าดินนี่ก็เทลงทำทางได้นะครับเพราะว่าดินเป็นดินแห้งอยู่แต่แถวนี้ก็จะมีดินอ่าที่เขา อ่าขุด นะครับที่เขาขุด อ่าเป็นคัน แบบนี้เอาไปใช้ เป็นดินแห้งฮะ มีทีมงานรถ หกล้ออยู่ประมาณน่าจะ น่าจะประมาณ ห้าคันนะครับ วิ่งดินขายประมาณสี่ห้าคันพอดีนะสำหรับรถไมคโครคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ระยะทางครับพี่น้องครับถ้าระยะทางที่ มันไกลมันใกล้นะฮะมันก็ สามารถที่จะ วิ่งได้ทันนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวมารอชมกันว่าจะขึ้นไหวไหมนะฮะสำหรับเที่ยวแรก ของการทำทาง รถน่าจะอยู่ประมาณห้าลำห้าคันนะครับสำหรับรถเอ่อ รถหกล้อนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มาสี่แล้วก็มีคันดำๆที่ไปเมื่อกี้อีกหนึ่งคันนะครับมันน่าจะเป็นห้าคัน นะฮะ ไอ เจ้าคันที่หันหน้ามาหาเราเนี่ยมันเหมือนคันที่เราขายไปจังเลยนะครับ แต่ลายคนละลายครับแต่ลายคนละลาย อ่ะ มารอดูกันว่าเขาจะใส่กี่ตัก สำหรับการใส่หน้าดิน ไกลหน่อยครับอากาศมันร้อนครับ คาดการว่าน่าจะฝั่งโน้นสูงนะครับก็เลย ลอกนะครับในการลอกของเขาก็ ดูจะ สวยอยู่นะครับฝีมือเรียบๆอยู่นะฮะ ถือว่าเรียบอยู่นะครับประมาณนี้ฮะ สำหรับการลอกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับ สำหรับการลอกหน้าดินอ่าไม่เต็มปุ้งกีนี่ก็จะช้าหน่อยครับ นะครับจะช้าหน่อยแต่ก็ อ่า ไม่เป็นไรครับรถทีมงาน นะครับ รอได้ครับ แต่ในเป็นช่วงที่อ่าแมคโครโดนกดดันก็คือรถ อ่ามาจอดรอหลายคันนี่แหละอ่ะ มาแล้วครับ ขึ้นทางเที่ยวแรกนะ มาแล้ว จะขึ้นไหวหรือเปล่าสำหรับการทำทางเที่ยวแรกครับ ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ก็เรียบร้อยไปสองลำ อ่ะมาแล้วฮะจะขึ้นฝั่งไหนครับ ขึ้นฝั่งไหนฝั่งที่ทำทางใหม่หรือว่าจะไปทางเดิม ตัวนี้น่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี เอาไปทางไหน ไปทางไหน เอามาแล้วฮะ เปลี่ยนทางครับเปลี่ยนทาง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเลย เอ้ยไปไหวครับฟรีครับ เอ้ย โอ้ โอ้แรงเลย โอ้ นึกว่าจะจอดซะแล้วครับ โอ้สายแข็งตัวนี้ โอ้